บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ แหม มันช่างหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ อย่าดีฝ่ายน้อง <laughs> เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่าอ้าวเฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้วเฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วนั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ ไอ้นี่ก็ตีจังเลยเฮ้ยไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะนี่บ้าหรือเปล่าฮะข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ <laughs> ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ